มาดูครับวิธีปอกมะพร้าวน้ำกะทินะครับนี่เป็นกะทิ ลูกแค่นี้ลูก180 บาท
ซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากบ้านเมียเก่าแม่กลอง
<laughs> พูดตรงเนาะ
ดูว่าผลมันจะออกมาไงก็ดูนะ แต่ว่าต้องดูตาลิงเนี่ย
จะได้กินอร่อยไหมเนี่ย
ตาลิงเนี่ยแล้วก็ปอกตรงกลางดูนะ
ตาลิงที่ไหนมันตามะพร้าว
เริ่มได้กินแล้วครับ นี่ครับ
นี่มันลงแล้วมันมีน้ำออกมา
ดูนะครับหน้าตามันจะเป็นยังไง เรามาลุ้นกันนะครับ
วุ้นวุ้น
เป็นวุ้นๆเลยครับเยิ้มเลย
เทก่อนเทก่อนเอียง
เอา สดน้ำ
เป็นไง
หวาน
ฮะ
หวาน
ชิม